สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปนะครับ คลิปการโมนะครับ โมเขาเรียก modify นะครับ modify modify อะไรเอ่ย วันนี้เราจะมา modify เจ้า ลิ้นลมนะครับ ลิ้นลม อ่า ลิ้นลมตรงหนังสูบนะครับ เรามาโมยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ปกติเนี่ยตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย ถ้า ในกรณีที่มันสูบนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เวลาที่ผมสูบนะครับ ไม่รู้เห็นไหมเห็นดูเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมสูบ ผมสูบไปเนี่ยปึ๊บปึ๊บถ้าสูบง่ายเนี่ยมันจะง่ายมากเลยมันจะนิ่มๆเลยนะครับปึ๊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 บเงี้ยตะเกียงกี่ตัวกี่ตัวของผมเนี่ย มันจะสูบง่ายหมดนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่าปิดวาล์วครับ เงี้ยเนี่ย มันจะนิ่มๆเลยนะฮะเนี่ยดูดิมันมันจะแบบ มันจะไม่ได้ใช้พลังงานเยอะนะครับเนี่ยผมผมอย่างเงี้ยดูนะครับเนี่ยผมสูบเนี่ยผมดันธรรมดาอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เข้าแล้วครับลมแค่นี้ อ่ะ วิธีนะครับ วิธี ผมจะมาโมอย่างนี้นะครับ ก็คือมาโมลิ้นลมนะครับนี่ อ่าวิธีโมโมยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ผมก็แค่แกะนะครับ เอาครีมจับมันไว้นะครับครีมจับไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ ไขควงแบนนะครับ นี่นะฮะขัน ขันออก อ่านี่แค่นี้ นะครับ ขันออกมา นี่นะครับ มันก็จะมีเห็นไหม ก็จะมี ตัวลูกยางดำๆนะครับ ให้ดู นี่นะครับ นี่ เห็นไหม เนี่ยลูกยางดำๆตัวเนี้ย ถ้าสปริงในกรณีที่สปริงมันแข็งเกินไปนะครับ ก็แนะนำอย่างผมเนี่ย ผมก็จะมาตัดออกหน่อยนึงนะครับ ผมจะมาตัดออกหน่อยนึงหรือเพื่อนๆ ถ้าสปริงมันอ่อนอยู่แล้วก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ แต่อย่างผมเนี่ย ผมจะชอบเอามาตัดนิดนึงนะครับ ผมจะมาตัดแค่ แค่ประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ย ปึ๊บนี่เนี่ยอันนี้คือผมตัดออกไปแล้ว เนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมตัดออกไปแล้วนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่ผมตัดออกไป ครับ มาให้ดูเดี๋ยวพอดีจับยากมากเลย เนี่ยอันนี้ผมตัดออกเนี่ยผมตัดออกไปผมตัดออกไปแค่นี้นะครับแล้วผมก็มาทำการยืดๆมันนิดนึงนะครับ อย่างนี้แค่นี้ นะครับยืดๆนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยแค่นี้ แล้วผมก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปใน ตัวลิ้นลมเหมือนเดิมนะครับ นี่แค่นี้ มันจะต้องโผล่มาอย่างนี้นะครับ มันจะยุบลงไปเยอะไม่ได้นะครับ มันต้องโผล่มาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาลองกดๆดูเออกดๆดูรู้สึกว่าเออมันดันมืออยู่นะครับ ให้มันดันให้มันดันอ่อนๆดันนิ่มๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ระวังนะครับ เวลามันดันปุ๊บแล้วมันขัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ มันต้องดันแล้วมันต้องเด้งขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค ก็ผมก็แค่ขันเข้าไป อ่าขันเข้าไปธรรมดาเลยฮะขันเหมือนเดิม แล้วก็เอาไปประกอบเข้ากับตะเกียงเจ้าพายุนะครับแค่นั้นครับ เนี่ยผมโมแค่นี้ครับ บางทีสปริงโรงงานเนี่ยมันทำมายาว มันมายาวเกินนะฮะมันก็ ก็เราก็ปรับแต่งกันได้นะครับแค่นี้ แก้ไขแค่นี้ครับกับหนังสูบนะครับหนังสูบเนี่ยหนังสูบแล้วก็มาหยอดน้ำมันให้เขาหน่อยนึงนะครับเวลาที่เราแก้ไขตรงนี้แล้ว เนี่ยนะครับเนี่ยหนังสูบเนี่ยพยายามทำให้มันนิ่มๆเสมอนะครับ เนี่ยทำให้มันนิ่มๆนะครับ ทำให้มันนิ่มๆพยายามให้มีน้ำมันหล่อลื่นไว้ตลอดนะครับ เนี่ยแค่นี้ ตะเกียงของผมทุกตัวในสูบง่ายทุกตัวนะครับไม่มีนะครับที่ว่าโอ้โหต้องมาใช้พลังสูบยากผมใช้แค่นิ้วโป้งนี่ก็สูบได้แล้วนะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเบาๆ เนี่ยไม่ได้ใช้แรงเลยนะครับเนี่ย เนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหอย่างนี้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 เลยนี่ไม่ใช่นะครับคือนี่คือมันแข็งเกินไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราโมลิ้นลมนะครับเวลาเราปั๊มลมเนี่ยปั๊มแป๊บเดียวลมมันก็ขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยครับแค่นี้หลักการโมลิ้นลมนะครับโอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์นะครับถ้าจะให้ดีกดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนที่เขายังไม่รู้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอะไรถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับโอเคครับวันนี้ สวัสดีครับ